ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อฝนเมล็ดหยาบ ตกอยู่ในสรทสมัย ต่อมน้ำในน้ำ ย่อมบังเกิดขึ้นและดับไป บุรุษผู้มีจักษุ พึงเห็น เพ่งพิจารณาต่อมน้ำนั้นโดยแยบคาย เมื่อบุรุษนั้นเห็น เพ่งพิจารณาอยู่โดยแยบคาย ต่อมน้ำนั้นพึงปรากฏเป็นของว่างเปล่า หาสาระมิได้เลย สาระในต่อมน้ำนั้นพึงมีได้อย่างไรแม้ฉันใด เวทนาอย่างใดอย่างหนึ่ง ทั้งที่เป็นอดีต อนาคตและปัจจุบัน อยู่ในที่ไกลหรือในที่ใกล้ ภิกษุย่อมเห็นเพ่งพิจารณาอยู่โดยแยบคาย เวทนานั้นย่อมปรากฏเป็นของว่างเปล่า หาสาระมิได้ สาระในเวทนาพึงมีได้อย่างไร ฉันนั้นเหมือนกัน